ฟ้าวิเศษรักชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้ว
ครับ <chuckles>
<laughs> โอ้ล่าสุดเป็นไงบ้างกี่ขงกี่เข็มอาการ
ดั้งจมูกแตกครับ แล้ว แล้วก็ใต้ตาตรงนี้ครับ
จริงเหรอ
ครับ
ดั้งจมูกกับใต้ตา
ครับ
ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอใครครับล่าสุด
เจอยอดขุนพลเดิมครับ
เอ่อกฤษณะชัย
ครับ
วันนั้นก็ค่อนข้างที่สาหัส
ครับ
แต่ว่ายกสุดท้ายดูเหมือนเราก็มั่นใจป่ะหรือว่าราคาเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหม
ราคาน่าจะเบียดกันเลยครับ
เฮ้ยเอาไม่ได้ขาดเหรอ
เขา ที่แรกผมได้ยินบอกว่าเบียด แล้วพอผมไม่เข้า ราคาก็ไหลไปเลยครับ
อ๋อสุดท้ายเราก็แพ้แพ้เขาใช่ไหมแต่ก็เขาเขาเก๋าเก๋าเก๋ากว่าแน่
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
เออเออเออประมาณเดือนไหนที่ชกไว้มีนา
ครับ
ช่วงประมาณไม่ถึงปลายแล้วยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรประมาณเนี้ย
ครับยี่สิบสาม ครับ
ยี่สิบสามนะที่ที่ลุมพินี
ครับ
เสียดายไหม
เสียดายครับ
ใช่ไหมแล้วก่อนหน้านั้นชกไว้ฟอร์มเป็นไงบ้างอะก่อนที่จะแพ้ลุมพินีอะ
ก็ ชนะ ห้า ไฟต์ติดนะครับ
โอ้โหกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีใช่ไหมครับอ่ะพอชกไฟต์นั้นเสร็จแล้วก็โควิดรอบสามมา
ครับ ครับ
ก็หยุดไปเลย
หยุดไปเลยครับ
อยู่ที่ค่ายตอนนี้ก็ฟิตซ้อมต่อ
ครับ
มีรายการล่วงหน้าไหมครับ
ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีเลย
ครับ
มีแฟนๆบอกอยากให้เจอใครไหมในโซเชียลเคยเคยเคยเห็นในคอมมงคอมเมนต์ไหม
ตอนนี้ น่าจะยังไม่เคยเห็น ครับ
จริงเหรอล่าสุดชกไว้ลุมพินีพิกัดเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยสิบห้า ครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ต้องต้องต้องพิกัดเท่าไหร่ถ้ากลับมารอบสามหลังโควิด
ร้อยสิบหก ครับ
ร้อยสิบหกเฮ้ยก็ปอนด์เดียวเองนี่จากสิบห้าขึ้นมาอยากเจอใครบ้าง
ครับ ครับ <chuckles>
ไม่ห้ามตอบว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์นะ <laughs> คือในใจดูว่าเอ้ยถูกคู่ไว้คือเราไม่ได้ท้าทายเขานะแค่มองว่าเป็นมวยที่เอ้ยถูกคู่เลย
ก็แก้มือกับคนเดิมไปก่อนดีกว่าครับผมว่า
อ๋อใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปไปทีละทีละทีละขั้นดีกว่า
ครับ
อยากแก้มือกฤษณะชัย
ครับ
พิกัดสิบหกเท่ากัน
ครับ
อ่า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 โอเคประมาณนี้เรามาอยู่ที่ที่นี่ได้ได้ได้กี่ปีละ
ก็จะถึงปีแล้วครับ
อ๋อยังไม่ครบปีเหรอ
ยังครับ
แสดงว่าเป็นหนึ่งปีที่กระท่อนกระแท่นมากเพราะโควิดสามรอบแล้วนะ
ครับ
คือคุณได้ชกแบบว่าไม่มีความต่อเนื่องเลย
ครับ
จริงไหม
ใช่ครับ
เออเออเออแล้วเขาแล้วคุณเสือป่ะ
อะไรนะครับ
คุณเสือป่ะไม่ได้ชกไม่ได้ชก
ไม่ ๆ ครับ ชกไม่ได้
เออเออเออแรกเริ่มมาชกอยู่สายไหนก็เกียรติเพชรเลย
ไอ้วันกิ่งทองครับ
เอาจริงเหรอแรกวันกิ่งทองก่อนเหรอกี่ไฟต์ได้วันกิ่งทอง
ครับ ประมาณ หกเจ็ด ไฟต์แล้วครับ
เออเจอใครบ้างดัง
ก็มีเสือเล็ก เกียรติเจริญชัย
ๆอืม
พวกนี้นะครับ พวกรุ่งพิทักษ์ นุ้ยสี่มุมเมืองอะไร
อืม แล้วหลังนั้นก็มาอยู่กับป่าชุน
ครับ
ป่าชุนนี่เจอใครบ้าง
ถ้าดังๆหน่อยก็มีพวกเหนือธรณีนะครับ
เออ
ลูกวิทยาแล้วก็
ลูกวิทยา
ครับ
ช่องเจ็ดนี่กี่รอบละ
ประมาณห้ารอบครับ
ห้ารอบ ครั้งแรกชนะใครจำได้ไหม
ครั้งแรกชนะโปเกมอนครับศิษย์นายกอโน
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองน่าจะแพ้มาลัยทองครับ
แพ้มาลัยทอง
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สาม
ชนะดาราเงินครับ
อือฮึ ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ก็แพ้เอ่อพี่เหนือธรณีครับ
เออ
แล้วก็ไฟต์ห้าก็มาชนะพี่เหนือธรณีครับ
เออ นี่คือสถิติที่ช่องเจ็ดสี
ครับ
ใช่ไหมครับอ้าวเดี๋ยวรอดูหลังโควิดรอบสาม
ครับ
ไม่รู้ว่าจะขึ้นป้ายเมื่อไหร่นะครับค่าตัวสูงสุดที่เคยได้รับเท่าไหร่
ใช่ครับ สองหมื่นครับ
เออเรานี่มาจากที่อุดรเหมือนกันไหม
มุกดาหารครับ
มุกดาหาร แนะนำมาคือใครครับ
ก็ครูดีเซลครับ
เออ เมื่อก่อนก็อยู่ที่ค่าย
เยาเยาวราชมุกดาหารครับ
เออค่ายใคร
ค่ายไอ้น้องครูดีเซลนะครับ
เออเออเออ
แบบแบบเคยทำมวยด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ
เออ ก็ติดต่อกันมา
ครับ
ในกรุงเทพทั้งหมดกี่ไฟต์ละ
ประมาณ น่าจะสามสิบน่าจะได้นะครับ
สามสิบ ชนะยี่สิบได้ไหม เยอะเยอะกว่าไหม
น่าจะเลย ประมาณ ยี่สิบเนี่ยครับผมว่า
เออที่เหลือมีแพ้บ้างเสมอบ้าง
ครับ
อ่าฝากแฟนมวยครับฟ้าวิเศษ
ก็สวัสดีครับ ฝากแฟนมวยด้วยนะครับ ให้ช่วยติดตามด้วยครับ ยังไงก็จะทำให้เต็มที่กว่าเดิมครับ ครับครับ
แล้วทำไมใช้สีเสื้อรักชาติอ่ะ
ก็พี่โหน่งมาสนับสนุนครับ
อ๋อมาพี่โหน่งคือมาช่วงหลังละ
โหน่งนาศักดิ์ ครับ
ที่เข้ามาเพราะพี่โหน่งกับเอฟเอกรุ๊ปเขาก็ สนิทกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เล็กตัดทิ้งแล้วนะ
ครับ
เล็กนี่ใช้มากี่ไฟต์
ประมาณ เจ็ดแปดไฟต์ได้ครับ
ชนะอะไร
ชนะประมาณสามครับ
สามที่เหลือแพ้หมดเลย
ครับ
ตัดเล็กออกดีกว่าเป็นฟ้าวิเศษธรรมดา
ครับ ครับ
โอเคครับ